แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ lsm99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้พร้อมกันมีทั้ง lsm99 Sport สโบสปอร์ต3ซิงสปอร์ตและก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับช่องทีเด็ดฟุตบอลนะครับวันนี้ก็ วันที่ 13 มีนาคมนะครับไม่พลาดนะครับเรามาแจกทีเด็ดอย่างนี้ทุกวันครับสามารถกด subscribe ติดตามกันมาได้นะครับมีความวิจารณ์ฟุตบอลทั่วทุกมุมโลกนะฮะโอเควันนี้จะไปที่พรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันนะครับเจอวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับคู่นี้แข่ง 3 ทุ่มสนามกูดิสันปาร์คนะครับ เคยเจอกันมา 15 เกมเสมอ 5 เจ้าบ้านชนะ 6 ทีมเยือนชนะ 4 นะครับ วูล์ฟแฮมป์ตัน 6 เกมหลังชนะ 3 แพ้ 3 ถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับทรงๆครับส่วนเอเวอร์ตันนี่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ 6 เกมหลังเก็บชัยได้ 2 เองนะแพ้ถึง 4 เกมกำลังโจรนะก็คิดว่าทีมน่าจะดีขึ้นนะฮะ ผลงานคู่นี้นะเจอกันช่วงหลังวูฟชนะ 2-1 เอเวอร์ตันชนะ 1-0 เอเวอร์ตันชนะ 2-1 นะครับวูฟชนะ 3-0 เอเวอร์ตันชนะ 3-2 แล้วเป็นวูฟชนะ 3-1 นะฮะ <coughs> มาดูผลงานในบ้านก่อนวูฟแฮมป์ตันปีนี้อยู่อันดับ 8 นะเล่นได้ดีนะครับส่วนเอเวอร์ตันนี่ drop ลงเยอะเลยนะฮะโหมีสิทธิ์ตกชั้นนะเอเวอร์ตันนะ โอ้โห เอเวอร์ตันในบ้านปีนี้ 12 เกมชนะ 5 นะเสมอ 1 แพ้ 6 ปีนี้ไม่ดีนะส่วนวูฟเกมเยือน 14 เกมเก็บใช้ถึง 7 เกมนะเสมอ 2 แพ้ 5 นะครับ วูฟถือว่าเอาตัวรอดได้ดีนะแล้วก็เวลาเอาไปเยือนทำผลงานได้ดีด้วยนะครับเอเวอร์ตันกำลังเป๋นะ เอเวอร์ตันตุคียิงลงกันแล้วก็ 16 20 ลูกเท่านั้นนะครับส่วนวูฟแฮมป์ตันยิงลงกันแล้ว 15 บวก 6 21 ลูกถือว่าเกมรุกตัวคีนะใกล้เคียงสูสีกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูราคากัน ราคาเปิดมาเสมอเอเวอร์ตันว่ะในบ้านลองวูฟปอดีกว่าไหม ลองไหม ผมชอบเอเวอร์ตันว่ะคิดว่าน่าจะกลับมาได้นะบอลทรงดีด้วยราคาเสมอเท่านั้นเองนะเชียร์เอเวอร์ตันแล้วกันครับคู่นี้เอเวอร์ตันนะ ส่วนคู่ที่2ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านพบแอสตันวิลล่านะฮะ คู่นี้แข่ง 3 ทุ่มณสนามลอนดอนสเตเดียมครับกรรมการเป็นเจอเรสนะฮะชาวออสเตรียนะฮะก็เคยเจอกันมา14 46 เกมนะขออภัยนะครับเสมอ 20 เจ้าบ้านชนะ 3 ทีมเยือนชนะ 3 ครับถือว่าคู่นี้สูสีกันเลยนะ ฟอร์มแอสตันวิลล่า 6 เกมหลังชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดใน 6 เกมหลังเนี่ย ชนะ 1 แพ้ 2 นะฮะแพ้ 3 นะขออภัยแล้วก็เสมอ 3 เวสต์แฮมช่วงหลังไม่ดีแล้วนะฟอร์มหลุดเลยนะเวสต์แฮมนะ แข่งหลายรายการน่ะพรีเมียร์ลีกด้วยบอลถ้วยด้วยนะครับโอ้โห นะก็นักเตะอาจจะมีสภาพเหนื่อยล้านะครับผลงานช่วงหลังเจอกันมาเวสต์แฮมชนะนะแอสตันวิลล่า 4-1 3-1 2-1 นะฮะแล้วก็เสมอ 1-1 เสมอ 0 เวสต์แฮมชนะ 3-1 นะครับ เวสต์แฮมเจอกันมา 6 เกมหลังไม่แพ้เลยนะชนะถึง4นะครับนะที่เหลือเสมอนะฮะ ผลงานเวสต์แฮมในบ้านปีนี้ไม่ธรรมดานะเถอะตำแหน่งก็ดีอันดับ6เลยนะฮะส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยอันดับ9นะแต่เวสต์แฮมกำลังตกลงมานะจากอยู่อันดับ1นะโอ้โหสุดยอดมาก เวสต์แฮมในบ้านปีนี้14 เกมชนะ7เสมอ3แพ้4ในบ้านเวสต์แฮมยังถือว่าหวังผลได้นะส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยถือว่าเกมเยือนใช้ได้นะครับชนะถึง6แพ้8นะครับถ้าไม่ชนะก็แพ้ไปเลยนะไม่มีเสมอนะ ก็เชื่อว่าสู้กับสูสีแหละแต่ชอบใครชอบเวสต์แฮมนะ ตัวคีย์เวสต์แฮมมีประมาณ16 26 30 34 ลูกใช้ได้เลยนะฮะส่วนแอสตันวิลล่าก็17นะ21 27 ลูกใช้ได้นะแต่เวสต์แฮมน่าจะ สนใจกว่าน่าเชียร์กว่าเยอะเลยนะไปดูราคาเวสต์แฮมหน่อย เวสต์แฮมเปิดมาเสมอไปอยู่เวสต์แฮมในบ้านดีกว่าคิดว่าอย่างน้อยๆต้องมีแต้มนะติดมือแล้ววันนี้นะเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้สูงกว่านะครับทีเด็ด2คู่ครับคู่แรกก็อยู่เอเวอร์ตันในบ้านราคาเสมอนะคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้สูงนะเต็มที่ไม่แพ้ครับเจ้านะส่วนคู่ที่2เช่นเดียวเวสต์แฮมราคาเสมอเนี่ยเชียร์เวสต์แฮมดีกว่าครับคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้มากกว่าแล้วก็มีโอกาสชนะมากกว่าครับเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เลยนะครับสนใจออกตัวแบบนี้ครับราคาดีที่สุดในประเทศครับไม่พลาดครับคลิกเข้ามาได้นะครับส่วนฟุตบอลเรามีทุกคู่ทุกลีกครับคลิกเข้ามาได้เลยดูบอลฟรีด้วยนะฮะยังไงวันนี้ก็ฝากช่องเป็นกำลังใจให้นะครับกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านดูบอลให้สนุกเฮงๆกันด้วยสวัสดีครับ